มาดูขั้นตอนขยายวงแขนตรงนี้นะคะ อันนี้อันถักจากเอวขึ้นมา 8 นิ้วเสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมตรงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ ขั้นตอนการขยายแต่แบบเราจะขยายแขนแค่นิดเดียว ค่ะ ปกติตรงนี้เราจบจะแค่1หลักนะคะ พอเราขยายก็ พลิกกลับ เพิ่มหลักลงไปตรงนี้อีก1ครั้งค่ะ นะคะ แล้วก็ขึ้นหลักปกติแบบนี้นะคะ ปกติเราจะตรงนี้เราจะแค่2หลักแต่อันเพิ่มมา1หลักค่ะ ขยายแถวแรกค่ะ เสร็จแล้วที่เหลือก็ลายซ้ำเหมือนเดิม ซ้ำเหมือนเดิมไปจนจบค่ะ แค่เพิ่มหลักตอนที่เราจะให้เขาทะแยงออกแบบนี้นะคะ แต่ไม่ได้ขยายทุกแถวนะคะ ก็ ดูจากสัดส่วนแล้ว 4แถวขยายทีหนึ่ง ค่ะ 4แถวเราจะเพิ่มไปทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ถักลายเดิมไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าขยายเยอะเขาจะแขนย้วยนะคะ อันนี้อาจจะให้เขาขยายออกไปนิดเดียว แล้วเสร็จแล้วก็ไปเก็บแขนเสื้ออีกลายหนึ่ง แถวแรกนะคะ ขยายแค่ด้านข้าง จากที่เราขึ้น2หลักก็เพิ่มมาเป็น3หลักค่ะ เขาก็จะทะแยงออกมาจิ๊ดเดียว